สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินทิปร้านเทพนิมิตการช่างผลิตและจำหน่ายเครื่องสีข้าวจังหวัดขอนแก่นค่ะ ในวิดีโอนี้ก็จะมารีวิวการทำงานของเครื่องสีข้าวขนาดสองลูกหินนะคะ สามารถสีได้ในระบบข้าวรวม และคัดแยกเปอร์เซ็นต์ข้าวที่หนึ่งที่สองผ่านตะแกรงกลมได้ค่ะ ในรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น ที เอ็ม สองศูนย์สอง นะคะ สามารถใช้ได้กับทั้งไฟหนึ่งเฟสและไฟสามเฟสค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทดสอบการทำงานในระบบสีข้าวรวมค่ะ ข้าวรวมก็หมายถึงข้าวเม็ดเต็มและข้าวหักครึ่งรวมกันนะคะ ส่วนข้าวปลายก็จะแยกออกต่างหาก และแยกรำอ่อนรำหยาบค่ะ เครื่องนี้กำลังการผลิตก็จะอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมข้าวเปลือกต่อชั่วโมงค่ะ ก็จะเหมาะสำหรับสีข้าวในชุมชนหรือรับคัดแยกเม็ดเต็มเม็ดหักครึ่งผ่านตะแกรงกลมได้นะคะ สีข้าวจำหน่ายในชุมชนได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกของรำนะคะ ก็จะเป็นรำหยาบและรำอ่อนค่ะ หรือจะทำเป็นรำรวมก็ได้นะคะ มอเตอร์เราก็จะใช้ยี่ห้อมิตซูบิชิมอเตอร์กำลัง สิบ แรงม้าค่ะ จะมีจำนวน สอง ลูกหินขนาดความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วเท่ากันทั้งสองลูกนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลาง สิบสอง นิ้วค่ะ นี่ก็จะเป็นชุดตะแกรงกลมนะคะสำหรับคัดเปอร์เซ็นต์ข้าวที่หนึ่งที่สอง แยกข้าวเม็ดเต็มและข้าวหักครึ่งออกจากกันค่ะ จะสีเป็นข้าวรวมก็ได้ คัดแยกเกรดข้าวก็ได้นะคะ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางเราก็ทำการทดสอบอธิบายการทำงานของเครื่องและการดูแลเครื่องให้กับลูกค้าค่ะ เครื่องนี้ติดตั้งอยู่ที่อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครค่ะ ลูกค้าที่อยู่ใกล้เคียงก็แวะมาดูชมได้นะคะ นี่ก็จะเป็นการสีข้าวระบบคัดแยกเปอร์เซ็นต์ข้าวนะคะ ข้าวที่หนึ่งข้าวที่สองแยกออกจากกันค่ะ ก็จะออกช่องทางกระบะด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ เครื่องนี้ก็จะสีข้าวขัดขาวอย่างเดียวค่ะ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว สีข้าวกล้อง ข้าวไรเบอรี่ไม่ได้นะคะ ในรุ่นนี้รุ่น TM สองศูนย์สอง ค่ะ ในตัวเครื่องก็จะมีชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกมาด้วยนะคะ ก็จะคัดแยกสิ่งเจือปนต่างๆ พวกเม็ดดอกหญ้าดำ เศษไม้ เศษหญ้า เศษฟาง คัดแยกออกก่อนที่จะนำข้าวเปลือกมาสีเป็นข้าวสารนะคะ ข้าวสารที่ได้ก็จะสวยสะอาดค่ะ ไร้สิ่งเจือปนนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวเต็มเม็ดคัดแยกออกจากข้าวหักครึ่งค่ะ การทำงานของเครื่องก็จะประมาณนี้ค่ะ ใช้งานง่ายดูแลง่าย ปรับง่ายนะคะ รูปร่างโครงสร้างก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ค่ะ ตัวเครื่องสูง สามเมตรหกสิบ นะคะ
ในส่วนของโรงเรือนแนะนำทำกว้าง เจ็ด เมตรค่ะ ยาว เจ็ด เมตรได้นะคะ สูงจากพื้นถึงคาน สี่ เมตรค่ะ ในวิดีโอนี้ก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามมายังทางเทพนิมิตการช่างได้ตลอดค่ะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นี้นะคะ สวัสดีค่ะ